ไงบ้างวันนี้ออกงานคู่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
หอมตื่นเต้นกับเรื่องของการโชว์มากกว่า
ชัดเจนแล้ว
เพราะว่า ปกติจะเป็นพิธีกรแล้วก็จะทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นโชว์แบบสวยงาม ก็กลัวว่าเฮ้ยแล้วมันจะผิดไหมแล้วต้องดูโบวี่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเขินแต่ว่าดีว่าหมอฉีดมาหนักหน้าก็เลยนิ่งได้
วันนี้ดูเกรง
เกรงเกรงเพราะต้อง
ใช่
กับพี่โบวี่เมื่อกี้หรือเกรงเพราะว่า
เกมของผู้ชายด้วย อะไรนะ
ๆมีเตรียมกันมาไหมครับว่าเออต้องยังไง
จริงๆจะเตรียมแต่ว่าเตรียมไม่ทันเพราะว่าแบบ ยุ่งมากนะคะ แล้วก็แบบมีเรื่องแบบต้องคิดเยอะ
อืม
ถ้าไง ไม่เข้าใจอะไรถามตรงนี้ได้ก่อนก่อนที่จะตอบออกไป
โหตื่นเต้นมากครับจริงๆเนี่ยเวลาออกงานเดี่ยวมันจะแบบเป็นตัวเองมากกว่านี้ พอวันนี้ต้องมาตีกลองด้วยก็แบบโอ้โหยิ่งตื่นเต้นยิ่งเจอต้นหอมยิ่งตื่นเต้นหนักเลยครับ
ทำไมถึงตัดสินใจรับงานคู่อ่ะ เออทำไมถึงตัดสินใจรับอ่ะ
เอาก็เงินเลยค่ะ
<laughs> เอาตรงสองคนร้อนเงินมากนะครับ
อันนี้ริบลิ่วเลยไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ นิดหน่อย อืม มากกว่าเดิมนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่เยอะมาก
อืม อะไรนะครับ เขาบอกเขาเอาไปหมดเลยครับ
อ่าแล้วหอมตอบแทนด้วยอะไรอะคะเขาให้หมดเลยค่าตัว
หอม ก็เดี๋ยวจัดให้ นี่ไงดอกไม้ เอาไปหลายๆดอก เขินทำไม หล่อนเขินทำไม
หน้าแดงเลยนะพี่แหละ
เป็นไงบ้างคนแซวนึกว่าแบบว่าเหมือนว่างานแต่งงานเพราะชุดจีนเหมือนกันเลยสีแดง
เออเนาะ
แจกซองเลยไหมแจกซองเลย
เออขาดน้ำชาอย่างเดียว ก็ถือว่ายังไงก็เก็บภาพวันนี้ไปเลยละกัน วันนั้นพรีเวดดิ้งจะได้ไม่ต้องใช้ภาพอะไรเยอะมาก
เอาซันบ้างซันบ้าง
หืม
ถือเป็นการซ้อมไหมคะสำหรับวันนี้
ซ้อมงานดีกว่ายกน้ำชาเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้แน่นอน
นักข่าว นักข่าวก็ชอบถามอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบ
<laughs>
จริงๆถามจริงความเขินมันเขินระดับเบอร์ไหนเพราะว่าแต่ละคนดูเก่งทั้งคู่เลยดูไม่เป็นตัวของตัวเอง
ก็ไม่ได้ซ้อมมาว่าจะตอบว่าอะไรจริงๆนะมันมันยุ่งจนไม่ได้ซ้อมจน
เออ
อาถามจริงๆเป็นแฟนกันไหมคะ
แต่แต่อ่ะเอาเอาซันก่อนซันก่อน
ยังไงให้ตีความจากการแปลอักษรหรือว่ายังไงคะ
ปรึกษากันก่อนป้าปรึกษากันก่อน
เออหันหลังก่อนหันหลังก่อน
ผู้ชายเราเป็นผู้ชายเราต้องนำแล้วล่ะ
อาจารย์ก่อน
พี่หอมเป็นแฟนสำหรับผมเสมอครับ
คือตอนนี้เป็นแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่คือเราก็เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว มันถึงเวลาที่เราน่าจะไปด้วยกันได้ดี
เออ
ครับก็ก็คบกันครับ
เออ อันนี้คบมาได้สักกี่เดือนหรือยังไงบ้างคะ
เก้าเดือนท้องไม่ใช่
เอาความรู้สึกก่อนที่เขาบอกว่าเป็นแฟนนี่ตั้งตัวกันมาก่อนหรือเตรียมกันมาก่อนอะไรไหมคะ
นั่นน้ำหอมนั่นต้นหอมตัวจริงหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่ได้เตรียมจริงๆนะคือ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 ยุ่งมากจริงๆแล้วเราก็แบบ ก่อนขึ้นเวทีเอ๊ะเราต้องต้องตอบนักข่าวว่ายังไงแล้วแล้วมันก็ตอนนั้นคือมันเสียงกลองมันมันดังไปหมดแล้วล่ะคืองานนี้มามางานด่วนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวจะตอบอะไรก็ก็ตอบไปเลย
อ่ะแล้วเขาไงบอกเขาเป็นแฟนเรารู้สึกไงบ้างิ
เข นดิ
รับรับเป็นแฟนไหมอะคะ
เดี๋ยวไม่ใช่งานแต่งงานแต่การชงของนักข่าวมาแล้ว
อ่ะเขาก็เป็นแฟนเราเป็นแฟนไหมพี่หอม เออ
ก็ตามนะ
ตอนที่คุยกันมานี่คือแบบยังไง
เออมันมันพิสูจน์กันมากน้อยแค่ไหน
อืม
อ่ะหอมก่อนนะ
คือก็เดี๋ยวปากสั่นแล้วก่อน คือหอมรู้สึกว่าซันเป็นคนดีแล้วเราตอนที่เราแบบสนิทกันเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้เป็นคนดีนะเขาเขาไม่ได้เหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกตอนแรกคิดว่าแบบ เพย์บอยแบดบอยเขากะคุยเล่นๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยก็เหมือนคุยทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้รู้จักมากขึ้นเราก็แบบติ๊กไปเรื่อยๆว่าไอ้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เหมือนมองผิดมองผิดไปทุกอย่างเลยก็เลยรู้สึกว่า อยากมีคนนี้ไว้ในชีวิต แต่ จะให้เขาอยู่ในสถานะไหนถ้าเป็นแฟนแล้วเลิกกันอ่ะก็ไม่เอาแล้วนะเพราะมันก็จะเสียเสียคนรู้จักไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนี้ก็เสียไปค่อนประเทศแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตลกขำๆ <laughs> ยอกยอก คือก็เราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากที่จะทะเลาะกับคนนี้หรือไม่อยากไม่รู้จักคนนี้ก็คุยกัน เขาเองก็ ก็ก็ไม่อยากรีบมีแฟนแล้วเลิกเขาอยากจะมีแฟนแล้วเราคบไปตลอดทีนี้ระหว่างที่เราศึกษากันนะเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นแฟนกันได้ไหม เพราะว่าพอพอเริ่มสนิทกันเนี่ยมันก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ตรง แล้วถ้าไม่ตรงความอดทนหอม ปกติเป็นความความอดทนต่ำก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ก็ก็จะเชิดละจะจะไม่ละอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเขาเป็นคนที่สิ่งหนึ่งที่หอมชอบคือเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวหอมคาดไม่ถึงว่าคนที่อายุต่างกันกับหอมอ่ะจะปรับตัวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเด็กก็คือเด็ก เขาประสบการณ์เขาไม่มีทางเท่าเราแน่ๆแล้วเราต้องเป็นแบบฝ่ายเยาะประสบการณ์อะไรประสบการณ์ชีวิต
เออชั่วโมงบิน
เออ คือเรารู้สึกว่าโลกที่เราเห็นน่ะเขายังไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อนเขาจะไม่เข้าใจแต่เราเคยเป็นเด็กมาก่อนเราจะต้องเข้าใจเขามากๆอะไรเงี้ยบวกกับช่วงนี้หอมใจเย็นขึ้น แล้วเขาก็ก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันเห็นทางอะแล้วยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่า เสียงแฟนคลับมีผลมากเหมือนเหมือนเสียงบิ้วของคนรอบข้างที่ที่เขาจิ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเอ๊ะหรือเรามองคนนี้เรามองคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ยอมรับว่ามีผลนะคะกระแสของแฟนคลับ หอมว่าเขาเป็นคนดี คือหอมรู้สึกว่า ตอนแรกเนี่ยที่ที่คุยกันหอมรู้สึกว่า ยังยังไม่ได้รักไม่ได้อะไรหรอกคือรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีเราอยากอยู่กับคนดีแล้วแล้วความดีของเขาอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอยู่แล้วปลอดภัยหอมรู้สึกอุ่นใจว่าเออคนเนี้ยไม่น่าจะทำร้ายหอม หรือมองผิดก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็รักไปแล้ว
ก็พี่ก็รักแล้ว
ตอนนี้ก็รักไปแล้ว
เนี่ย ก็อย่างเงี้ย
อ่ะตอนเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราพูดบอกว่าตอนแรกก็ไม่รักไง
ว่ามีช่อง ก็เราเรียนรู้กันไปเดี๋ยวเราก็คงรักมากๆเออ
ตอนนี้ก็รักแล้ว
นานไหมคะพี่หอม
ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะ
เออมันเหมือนอยู่ด้วยกันมันเหมือนฟองน้ำซับน้ำอะค่ะมันซึมซับไปเรื่อยๆเออ มันไม่ใช่ว่าเจอหน้าแล้วแบบโอ้เรารักเลยอะไรไม่ใช่ค่ะว่าทุกทุกวันมันพัฒนามันมันเพิ่มขึ้นคืออยู่แล้วผูกพันอยู่แล้วรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึก
แต่สิ่งที่หอมพูดมาเหมือนซันเป็นผู้ชายในอุดมคติเลยเนอะ
แบบเหมือนแบบ
เออค้นหามานานแล้วพอติ๊กผ่านทุกข้อ
เหมือนคู่ชีวิตในฝันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหอมไม่ได้มีสเปคอะไรมากเลยแค่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่ปาร์ตี้ไม่เจ้าชู้แล้วก็เข้าใจ
นิ้วนิ้วไม่ตั้ง
<laughs> คือจริงๆมีไม่เยอะหรอกขอแค่หนึ่งจริงใจซื่อสัตย์ แล้วก็แบบ คืออย่าโกหกกัน ความรู้สึกว่าคนนี้อยู่ในเกณฑ์นั้น
อืม
หรือ
ยังไงดีคะ
อาจารย์เป็นไงบ้างเขามองเราว่าเราเป็นผู้ชายเจ้าชู้ตอนแรกเราพิสูจน์ยังไงว่าเราไม่ใช่คนอย่างนั้น
โกหกอยู่
จริงๆเราก็เคยเจ้าชู้มาก่อนอันนี้ยอมรับเลยแต่ว่าวันวันหนึ่งถ้าสมมุติเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราอยากมีคู่ชีวิต ถ้าเราอยากได้คนดีเราก็ต้องดีก่อนครับผมคิดอย่างนี้
คือตอนนี้อยากให้พี่หอมเป็น
เป็นคนดีหรือว่าฉันเป็นคนดีอยู่นะ
คู่ชีวิตเราแล้ว คู่ชีวิต คือมองไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ก็ ก็เอาจริงๆก็เลือกแล้ว ก็ก็คงเป็นคนนี้แหละผมว่า
อืมเพราะก่อนเพราะก่อนหน้านี้คนจะมองว่าทั้งหอมทั้งซันก็ต่างคนก็ต่างเออไฟเล่นกับไฟอย่างเงี้ย
อืมจริงๆตอนแรกที่ที่ที่คุยกับพี่หอมก็รู้สึกว่านึกว่าเขาจะมาคุยแบบเป็นพี่น้องเฉยๆ
เหมือนหยอดเล่นขำ
ไม่ได้นึกว่าจะจะจริงจังกันอะไรเงี้ยผมก็ผมก็นิ่งๆดูดูดูเชิงไปก่อนอะไรเงี้ยแต่พอสักพักหนึ่งรู้สึกว่าในทีวีกับตัวจริงเขาไม่เหมือนกัน ในทีวีเขาเหมือนกับจะจะแบบเล่นเล่นเล่นเยอะอะไรเงี้ยครับแต่คือเขาก็เล่นจบในในงานหลังจากงานก็ไม่มีอะไร ก็เลยรู้สึกว่าแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่ารู้สึกผู้หญิงที่จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์หายากซึ่งเขาก็มีข้อนี้ผมก็เลยเลือกเขา
ทำไมตัวเราเองถึงพยายามที่อยากที่จะปรับหลาย ๆ อย่างเพื่อคุยกับ
คนเราถ้ามันรู้สึกดีๆกับใครครับถ้ามันอยากรักษาใครให้ได้นานๆเราก็ต้องปรับตัวให้ดีตามที่เขาจะดีกับเรา
เรากังวลไหมว่าในระยะยาวอย่างเงี้ยเรื่องอายุเรื่องความห่าง
ฉันจะตายก่อน
ก็ก็ไม่หรอกครับคือตอนนี้เราก็คุยกันมาสักพักแล้วเราก็เริ่มปรับความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างกันแล้วผมว่ามันน่าไปรอดแน่
ซันคะด้วยความที่พี่หอมเป็นคนที่เรามีแอบ
เวลาหยอดหนุ่มๆในรายการอย่างเงี้ยแอล
ๆอะไรนะครับ
เดี๋ยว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 
ผู้ชายอย่างเงี้ยเออ
อันอันนี้ไปต่อว่าหึงมากเดี๋ยวคนมาจ้าง
อืม จริงๆตอนแรกก็หึงบ้างเพราะ
ว่าง
ไม่จริงๆจริงๆผมผมเป็นคนที่ถ้าสมมติเป็นแฟนกับใครว่าจะหึงมาก จะตามจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยแต่หลังๆมารู้สึกก็มองว่ามันเป็นงานเขา ถ้าเราจะไปห้ามเขาเขาก็ทำงานได้ไม่เต็มที่คนจ้างก็จะแบบเอ๊ะทำไมต้นหอมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเขาทำงานเขาเขาก็คือทำงานนะครับผมเวลาไปทำงานก็ต้องมีผู้หญิงมามากอดมาจับมือบ้าง
ต้องมีด้วยเหรอ
ถึงไหมเวลา
ไม่หอมหอมเป็นคนที่แบบถ้าเรื่องงานอะไรเงี้ยไม่ไม่หึงอยู่แล้วค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยหึงอ่ะเขาเป็นคนเข้าใจอ่ะโตแล้ว
การน้องงาน
ไม่มีมั้ง <laughs> ไม่มีไม่มีคัดแล้วคัดแล้วความรักก็แบบเหมือนง้อแหละมันต้องคัดเออ มีคัดมาแล้วเออ
มีข้อตกลงอะไรกันไหมว่า
ตอนแรกตอนแรกมันก็มีปัญหานะเรื่องเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบหอม
ใช่
<laughs> เราก็เล่นเบอร์สิบด้วยเนาะเออก็ต้องแบบให้ทำความเข้าใจว่า อันนี้คืองานเขาก็จะคุยว่า limit อะคือแค่ไหน เขาแบบห้ามจับมืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้าง หอมก็เลยเออไม่จับมืออย่างเดียวที่เหลือก็ซัดหมดไม่ใช่ <laughs> ไม่มีไม่มีก็คือมันก็จะมีคุยกันว่าเออกรอบของการทำงานอย่างนี้หอมก็จะอธิบายว่าเอองานคนจ้างอยากเห็นอะไรกับหอม ถ้าเรียบร้อยไม่ถึงหอมแน่นอนก็ก็งานมันก็คงไม่มาจ้างเราอะไรเงี้ยกรอบงานหอมทำแบบนี้แบบนี้ซันต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วหอมก็ให้ถาม เลยว่ารับได้ไหม เพราะถ้ารับเรื่องงานไม่ได้มันไปต่อลำบากมากๆเพราะว่างานสุดท้ายก็ต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็จะเราก็เลยหาตรงกลางระหว่างกันว่าอ่ะ
ใช่
limit มันประมาณไหน ถ้าทำงานก็คือโอเคเขาไม่ว่าแต่ว่าถ้านอกงานกล้อง cut แล้วเนี่ยถ้ามือมึงยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหาละเออ
แล้วเรื่องครอบครัวครับก่อนหน้านี้มันแบบมีข่าวว่าแม่ซันแบบไม่ค่อยปลื้มอะไรเงี้ยแล้วพี่ซันก็ออกมา
แม่จะไม่ค่อยปลื้มอ่า
อยากให้พี่หอมเคลียร์ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของนี้จริง
นี่เนี่ยข้างหลังนี่ไงแม่จะไม่ค่อยปลื้มนะปล่อยข่าวอะ
อืม ใคร
ยังไงคะคุณแม่ไม่ปลื้ม
กระทบอะไรกับเราไหมแบบตอนกับข่าวที่ผ่านมาอะไร
เอาจริงๆแม่ผมเนี่ยถ้าผมรักใครแม่ก็รักด้วยนะครับคือที่บ้านค่อนข้างจะจะวัยรุ่นมาก แค่แค่พามาแนะนำให้รู้จักอะไรเงี้ยถ้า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 เขารักเราจริงแม่เขาเป็นห่วงแค่ว่าแบบกลัวเจอผู้หญิงไม่ดีอะไรเงี้ยเออแค่นั้นเองครับ
อันนี้พาไปแนะนำยัง
พามาแนะนำยังคะ
เนี่ยจริงๆจริงๆเมื่อวานชวนไปแต่เขาเขาพอดีเขาทำงานต่างจังหวัดก็เลยไม่ว่าง
จริงๆวันนี้ชุดพร้อมก็น่าจะไปเนอะชุดพร้อมก็น่าจะไป
อืม ตอนนี้แม่กลับต่างจังหวัดไปแล้วครับ
แต่คือพี่หอมเองก็พร้อมเจอ
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ซันไม่ได้อยู่กรุงเทพอะค่ะมันก็เลยเราหอมก็ทำงานด้วยจังหวะยังยังไม่ได้
อืม
จะมีโอกาสหาเวลาว่างไปที่ต่างจังหวัดไหมคะ
อยากไปไหมนครพนม
ใกล้ๆแค่นี้นะคะพี่
ว่าวอีสานส่วนนะเด้
บ้านอยู่นครพนม
เพราะว่าของคนนครพนม ไป
พี่หอมนี่ซันเจอ
ยังเลยค่ะแต่เพื่อนเพื่อนหอมเคยเจอแล้วแล้วก็บอกว่าหอยแม่เขาวัยรุ่นเออไม่ต้องห่วงเออส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องเข้าบ้านผู้ชายถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาผู้ใหญ่
คือเขาเขากับ
คัดคัดคัดห้าสี่สามส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพบผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะ
คือไฟเขียวทั้งคู่ใช่ไหมครับ
แม่หอมก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ